สำบายดีพี่น้อง เต้ยลาลงแล้วพี่น้อง ปาดแม่ยก แม่ยกบ่ทันได้ก็ <laughs> แม่ยกบ่ทันได้ไปไสอยู่แม่ยก
เฝ้าอยู่นี่ล่ะ
แม่ยกท่าพระเอก <laughs>
เอาแล้วอยู่นำข่อย
บ่หยุดว่าฝ้ายผูกแขนบ่ บอกแม่นี่ซั่นดอก
โอ้โอ้ ไปผูกแขนมาใส่
นำหลวงปู่เสือ มิดซีรีแล้วพี่น้อง ร้านค้าร้านขายเพิ่นก็กลับแล้ว เตรียมตัวกลับ หวัดดีพระเอก พระเอกไปเรื่อยๆติพระเอกมื้อนี้ ไปเรื่อยๆ เพราะเรื่อยๆ เพราะเพิ่นรถส่วนตัวพี่น้อง เรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ หมานบ่แม่ จ้า เหลือ น้ำแข็งบดก็เหลือ เดี๋ยวไปเอาคุก่อน วันนี้ทีมงานเข้าโดมพี่น้อง เข้าโดม จะออกช่วงดึก 3-4 ทุ่ม 5 ทุ่ม พี่น้อง เราเดินทางไปปราจีน วันพรุ่งนี้พี่น้อง อื่นเล่นปราจีน
ตัวนั้นแน่น ตัวนี้ต้องต่อ
ก็ฉันถอดบ่ออก ลองถอดเบิ่งนะ เทียฟังลงแล้วมันสิออก
ไปแล้ว เจอกันที่โดม เจอกันปราจีนพี่น้อง
โอ้ยหัวนั้นมาหักเนาะ
เนาะมันนี่เมียบ้านนะโนด
จ้าแม่
<laughs> ย่างข้ามน้ำ <laughs>
หมอทางกระทู้คนละน้ำ
โอ้สาววังสามหมอตัวนี้ ทีมงานพี่น้อง เก็บข้าวเก็บของ เรื่องเก็บข้าวเก็บของแผนกเต้นกันแล้วข้าวเดียวเนี่ย พระเอกต้น มาเอาน้ำแข็งไปอาบน้ำ <laughs> น้ำแข็ง
เอาไปแช่กินได้เลยบ่ นี่ไหน
เอาไปแช่กินได้
แข็งโบดน้ำแข็งก้อนนั่นใส่กินได้เลย ไปใส่น้ำให้กินอาบเป็นต้น
เออ ต้องเข้าบ้านพัก จังค่อยออกช่วง4-5 ทุ่ม
จริงเป็นร้านเจ้าบ่บักเล็ก
หลานข่อยเบิดเด้บักเล็กบักบอดบักดาบักเดีย
มันอันนั้นมันกวนไป
เออมันมักหยอกบักนี้
อันเฮาอันยืนอยู่ไม่ยอเอวเขาบอกให้แบก
เออ
เออวันนี้อันแห้งเมาแห้งอันนั้น
เออ
เอา
เป็นลิงที่บ่ว่าเนี่ย
วันนี้ บักหัวบัด
เอาอันนี้ไผนอนนั่น
เจ๊
เก้าอี้ไผนั่น
เจ๊ไม่ มันก็อีลงเดี๋ยวมาแล้วบ่พ่อ
ไม่เห็นไม่ไหน
จนไม่
ไผไงอีหยังไผนั่น
เพราะเธอแบกเดี๋ยวฉันสิแบกขึ้นรถเองฉันก็ยังบอกให้ฟังอยู่ ตอนนี้มุเจ้าแบกขึ้นรถน่ะคอยแบกพอฉันบอกย่ามขึ้นรถก็แบก
ฮะ ระวัง ซีรีแล้วพี่น้องรถส่วนตัวก็กลับแล้วพี่น้อง โอ้ยยัง สิงโตพระเอกนางเอก กลับไปแล้ว ไปไผไปมั่นแล้วบาดนี้พี่น้อง เจอกันปราจีน วันพรุ่งนี้พี่น้อง เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง